แนะนำสายชาร์จ หัวชาร์จ และ power bank แบรนด์ใหม่คุณภาพดีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ แบรนด์นี้นะครับมีประกันศูนย์ไทยสูงสุดถึง สอง ปีเต็ม และมีบริการเสียเปลี่ยนตัวใหม่ทันที นี่คือ ZTEC
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับผมว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปละ เราจะไม่ง้อแล้วนะฮะว่าผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะแถมอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้เราหรือไม่ เราซื้อใช้เองดีกว่า ในเมื่อเราซื้อใช้เองเนี่ยเราสามารถเลือก power adapter ที่มีกำลังไฟสูงๆนะครับ มีดีไซน์ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย แล้วก็มีความปลอดภัยสูงจ่ายไฟได้เร็วๆ ชาร์จแบตให้เราได้เร็วๆ อย่างเงี้ยชีวิตเราจะมีความ happy มากกว่า ถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์เหล่านี้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จที่ชาร์จในรถยนต์ หรือว่าหัวชาร์จใช้ในบ้าน หรือแม้กระทั่งแบตสำรองนะครับ วันนี้ผมมีแบรนด์ใหม่ครับมาแนะนำให้รู้จักกัน นี่คือ ZTEC ครับ นี่ ZTEC เนี่ยเริ่มต้นทำตลาดในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่หัวชาร์จแบบแกลเลียมไนไตรด์เทคโนโลยีนี้กำลังมาเลยนะครับ ZTEC เนี่ยเขามีทีมวิจัยและทีมพัฒนานะครับที่เป็นวิศวกรจากหลายประเทศทำการวิจัยมานานนะฮะสั่งสมประสบการณ์มากว่า สิบ ปี มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเซลล์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็แผงวงจรไฟฟ้า ปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็สามารถออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นหัวชาร์จแบบแกนมาขายได้ทันทีเลย นี่เป็นไงฮะ สุดยอดสร้างความฮือฮาไปแล้ว สองพันยี่สิบสาม เขาก็ขยาย line product ของเขาออกไปอีกครับ มีเป็นเคสแบบ magnetic แปะข้างหลังปุ๊บชาร์จไร้สาย นี่ ตัวนี้ก็ทันสมัยมากๆนะครับ รวมไปถึงสายชาร์จนะครับเขาก็ออกสายชาร์จที่มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็มีตัวเลขบอกกำลังไฟในขณะที่เรากำลังชาร์จอยู่ด้วย มาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ จะเป็นปีที่ ZTEC เนี่ยทำตลาดในประเทศไทยอย่างเต็มตัว จะมีการขยาย line product ออกไปอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จแบบจ่ายกำลังไฟได้สูงๆ power bank แบบจ่ายไฟได้กำลังสูงๆ power station accessory สำหรับโน้ตบุ๊กหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ มีสาย Thunderbolt รวมไปถึงเขาจะมีอุปกรณ์สำหรับ Audio Gadget ด้วยนี่ไปถึงนู่นเลย วันนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์มากมายหลายตัวจาก ZTEC มาแนะนำให้คุณได้รู้จักกัน เดี๋ยวไปดูทีละตัวเลย เริ่มต้นด้วย ZTEC Car Charger สี่สิบห้า วัตต์ อยู่ในมือผมครับนี่คุณผู้ชมดูสิ โอ้โห เล็กมากๆเลย นี่คือที่ชาร์จในรถนะครับที่มีขนาดเล็กมากๆ เท่าที่ผมเคยเจอมา เล็กขนาดไหนเล็กขนาดที่ว่าเสียบลงไปในช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์คุณเนี่ยนะฮะเขาจะราบเรียบไปกับช่องจุดบุหรี่เลย ไม่มีส่วนใดนูนขึ้นมาให้เห็นเลย นี่เขาดีไซน์ดีมากๆนะครับ คือขนาดเล็กกระทัดรัดแต่จ่ายไฟได้สูงถึง สี่สิบห้า วัตต์ หลายคนเนี่ยกลัวว่าพอเสียบลงไปแล้วมันราบเรียบไปกับช่องจุดบุหรี่เลย แล้วจะเอาขึ้นยังไง โอ้โหไม่ต้องห่วง เขาคิดเรื่องนี้มาเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีเป็นหูบานพับแบบนี้ครับ เป็นหูหิ้ว นี่ ให้เราสามารถดึงเข้าออกได้โดยง่ายนะครับ เป็นที่ชาร์จในรถยนต์แบบ สอง พอร์ต มี ยู เอส บี เอ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ จ่ายไฟกำลังรวมถึง สี่สิบห้า วัตต์ ถ้าคุณเสียบชาร์จทีละพอร์ต ทั้ง สอง พอร์ตนี้จะได้ไฟ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ถ้าใช้งานทีละพอร์ต แต่ถ้าเสียบพร้อมกัน สอง พอร์ตพร้อมกัน ก็จะหารครึ่ง เหลือพอร์ตละ ยี่สิบสี่ วัตต์อ่าถ้าใครที่ใช้ที่ชาร์จรถยนต์แบบเก่าๆอยู่นะครับ คุณควรเปลี่ยนเป็นตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้กำลังไฟสูง คุณไม่ต้องเสียบยาวๆ ขับไปจนสุดเส้นทาง เสียบแค่ครึ่งชั่วโมงก็ได้แบตเต็มแล้วนะครับ หรือว่ามีเวลาเสียบน้อยๆ เผลอลืมเสียบอะไรเงี้ย เสียบแป๊บเดียวก็ได้ปริมาณแบตมาเยอะนะครับ ถือว่าเป็นตัวชาร์จที่น่าใช้มากๆในพศนี้ รองรับเทคโนโลยีการชาร์จครบถ้วน Quick Charge ห้าจุดศูนย์ พี ดี สามจุดศูนย์ พี พี เอส Programmable Power Supply เอ เอฟ ซี Adaptive Fast Charge ใช้ได้กับทุกอุปกรณ์นะครับ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต มีไฟแสดงสถานะด้วย วัสดุที่ใช้ทำ car charger ของ ZTEC ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่พลาสติก เพราะถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยคุณจะใช้งานได้ไม่นาน เขาก็จะกรอบแตกเสื่อมสภาพ เพราะว่ารถยนต์ในบ้านเราเนี่ยจอดตากแดดนะครับ แล้วก็อุณหภูมิสูง ตัวนี้นะครับใช้วัสดุทำ body เป็น zinc alloy ครับ พอเป็นอัลลอยเนี่ยมันแข็งแรงทนทาน แล้วก็ใช้งานได้นานกว่าเดิมมากๆ ZTEC Car Charger สี่สิบห้า วัตต์ ราคาปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาท เหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อมา ZTEC Travel Charger หกสิบห้า วัตต์ นี่ไม่ใช่หัวชาร์จธรรมดานะครับ แต่เป็นการรวมร่างกันระหว่างหัวแปลงปลั๊กหรือว่า Travel Adapter นะครับ กับตัวหัวชาร์จ รวมอยู่ในตัวเดียวกันเลย โอ้โห เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวเมืองนอก คุณก็ต้องซื้อหัวแปลงปลั๊กหนึ่งตัว และเพื่อเอาไปใช้กับตัวหัวชาร์จที่คุณใช้อยู่ประจำในประเทศไทยถูกไหมครับ เท่ากับคุณต้องพกสองอย่าง แต่คราวนี้คุณจะสามารถไปเมืองนอกได้โดยพกตัวนี้ตัวเดียว เป็นทั้งหัวแปลงปลั๊กและเป็นทั้งหัวชาร์จในตัวเดียวกัน นี่ผมหมุนให้ดูรอบๆตัว โอ้โห คือเขาออกแบบมาดีมากนะครับ คือคุณสามารถเสียบกับปลั๊กไฟประเทศต่างๆ ได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศเนี่ยแบ่งเป็นโซนๆเลยนะ คุณอยากได้โซนอเมริกาออสเตรเลีย คุณก็ผลักตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็สไลด์ออกมาฝั่งยุโรป ยู เค นี่สไลด์ออกมาได้นะครับ ใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศ ยกตัวอย่างถ้าคุณจะไปประเทศที่หัวปลั๊กเขามีลักษณะเป็นเอียงๆอ่ะ อย่างเช่นออสเตรเลียหรือว่าจีนนะครับ คุณก็สไลด์ตัว ยู เอส ออกมา มันจะเป็นตรงๆแบบนี้อ่าถ้าใช้กับ ยู เอส นะ จะเป็นหัวปลั๊กตรงๆแบบนี้ คุณบิดได้ครับ นี่บิดแบบนี้ปั๊บ นี่อย่างเงี้ยเป็นออสเตรเลียกับจีนทันที แล้วก็ยังบิดกลับได้ด้วยนะ เป็นกลางออกก็ได้ นี่แบบนี้ อันนี้ใช้กับที่ไหนรู้ไหม อิสราเอล เออ พอแปลงปลั๊กไฟเสร็จเรียบร้อยคุณก็สามารถใช้ไฟฟ้าที่ประเทศนั้นได้แล้วนะครับเพราะว่าตัวปลั๊กเหล่านี้นะครับเขารองรับไฟตั้งแต่หนึ่งร้อยโวลต์จนถึงสองร้อยห้าสิบโวลต์แล้วแต่ว่าประเทศนั้นจะจ่ายไฟเท่าไหร่นะครับแล้วใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้สูงสุดถึง สองพันห้าร้อย วัตต์อย่างพวกไดร์เป่าผมอะไรเงี้ยพกไปแล้วก็เสียบใช้ได้ตัวนี้ทนไฟได้ถึง สองพันห้าร้อย วัตต์เลยทีเดียวแล้วยังไม่พอยังเป็นหัวชาร์จในตัวด้วยนะครับคือมี ยู เอส บี ให้คุณใช้งานได้เยอะถึงขนาดนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอร์ตด้วยกันจ่ายไฟสูงสุด หกสิบห้า วัตต์มี ยู เอส บี เอ สอง พอร์ตจ่ายพอร์ตละ สิบสอง วัตต์แล้วก็ ยู เอส บี ซี ด้านล่างเนี่ยเป็นสีดำ สอง พอร์ตนี้จ่ายไฟพอร์ตละ สิบห้า วัตต์ด้านบนครับมี ยู เอส บี ซี เป็นพอร์ตสีส้มอีกอันหนึ่งตัวนี้ตัวเด็ดเลยจ่ายไฟพอร์ตนี้พอร์ตเดียวนะครับอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ถ้าคุณมีมือถือไปชาร์จได้ถ้าคุณมีโน้ตบุ๊กไปคุณเสียบเส้นนี้เส้นเดียวกับพอร์ตนี้พอร์ตเดียวคุณชาร์จโน้ตบุ๊กได้ด้วยนี่โหตัวเดียวจบเที่ยวทั่วโลกจริงๆสุดยอดมากนะครับแล้วมีระบบความปลอดภัยด้วยนะอ่าเขาจะมีฟิวส์อยู่ที่ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ด้วยถ้ามันเกิดไฟลัดวงจรฟิวส์ก็จะขาดแล้วเขาให้ฟิวส์สำรองฝังมาตรงนี้ด้วยอยู่ด้านบนคุณสามารถแงะฟิวส์ตัวนี้มาเสียบแล้วใช้งานได้ต่อด้วย ZTEC Travel Charger หกสิบห้า วัตต์ ราคาปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลด สองร้อย บาท เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อไปเป็นหัวชาร์จครับ ZTEC รุ่น ซี เอ หกห้าหนึ่ง นะครับ หกสิบห้า วัตต์ GaN Power Adapter นะครับ นี่คือหัวชาร์จเทคโนโลยี GaN นะครับ ข้อดีของเขาคือมีขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาพกพาสะดวก ในขณะที่ชาร์จเนี่ยความร้อนไม่สูงด้วยนะครับ เขาจะแค่อุ่นๆเท่านั้น ซึ่งจะช่วยให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ออกแบบดีนะครับเนี่ยขาปลั๊กเป็นแบบพับได้ด้วย ยิ่งทำให้เราพกพาสะดวกยิ่งขึ้นไปอีก จ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง หกสิบห้า วัตต์ มีพอร์ต ยู เอส บี ให้ใช้งานถึง สาม พอร์ตนะครับ เป็น ยู เอส บี เอ หนึ่ง พอร์ตและ ยู เอส บี ซี อีก สอง พอร์ตนะครับ ยู เอส บี เอ เนี่ยจ่ายไฟได้สูงสุด สามสิบ วัตต์ แล้วก็ ยู เอส บี ซี สอง พอร์ตนี้นะครับ ถ้าเสียบเดียวๆ จ่ายไฟได้พอร์ตละ หกสิบห้า วัตต์เลย แต่ถ้าใช้งาน C พร้อมกัน สอง อัน เขาจะแบ่งจ่าย สี่สิบห้า วัตต์กับ สิบแปด วัตต์ หรือถ้าคุณเสียบพร้อมกัน สาม พอร์ตเลย จะเฉลี่ย สาม พอร์ตรวมกัน หกสิบ วัตต์ รองรับเทคโนโลยี Quick Charge สี่ Plus Power Delivery สามจุดศูนย์ พี พี เอส เอ เอฟ ซี รองรับกระแสไฟตั้งแต่ หนึ่งร้อย โวลต์จนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ใช้งานในประเทศต่างๆได้ทั่วโลก มีระบบปรับเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าตามอุปกรณ์ที่ชาร์จ แล้วก็ช่วยถนอมแบตเตอรี่ยืดอายุการใช้งานให้นานยิ่งขึ้น แถมยังมีระบบความปลอดภัยให้มาถึง สี่ ชั้นครับ ระบบป้องกันแรงดันไฟเกิน ระบบป้องกันกระแสไฟเกิน ระบบป้องกันอุณหภูมิสูงเกิน และระบบป้องกันกระแสไฟลัดวงจร ZTEC ซี เอ หกห้าหนึ่ง หกสิบห้า วัตต์ GaN Power Adapter ราคาปกติ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลด สองร้อย บาท เหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท มี สอง สีให้เลือกนะครับ สีขาวกับสีดำ ต่อไปเป็นแบตสำรองครับ ZTEC รุ่น แอล หนึ่งร้อย นะครับ นี่คือแบตสำรองที่ไส้ในทำด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ ข้อดีคือเขาจะออกแบบรูปร่างและขนาดได้บางเบาพกพาสะดวกนะครับ เหมาะสำหรับพกพาไปใช้งานต่างประเทศ พกขึ้นเครื่องได้สบายมากๆเลยนะครับ เป็นแบตสำรองความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มีหน้าจอแสดงผลปริมาณแบตที่เหลืออยู่ด้วยนะครับทำให้เราดูได้โดยง่ายเลย มีพอร์ตให้ใช้งานทั้งหมด สาม พอร์ตด้วยกันเป็น ยู เอส บี เอ สอง พอร์ตนะครับ จ่ายไฟที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ แล้วก็ ยู เอส บี ซี หนึ่ง พอร์ต จ่ายไฟที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ชาร์จไฟกลับที่แบตสำรองตัวนี้ได้เร็วด้วย รองรับไฟชาร์จถึง สิบแปด วัตต์ รองรับมาตรฐานการชาร์จนะครับ Quick Charge Power Delivery เอ เอฟ ซี หรือแม้กระทั่ง VOOC Charge ของ Oppo ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยถึง สิบ ชั้นครับ ป้องกันการชาร์จไฟฟ้าเกิน กระแสไฟฟ้าเกิน การคายประจุมากเกินไป ป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกิน ป้องกันกำลังไฟฟ้าเกิน ป้องกันการลัดวงจร ชาร์จเต็มแล้วหยุดชาร์จ ระบบป้องกันสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ป้องกันอุณหภูมิสูงเกิน และมีระบบรีเซ็ตการป้องกันด้วย แบตสำรอง ZTEC รุ่น แอล หนึ่งร้อย นะครับ ราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาท เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท นอกจากนี้เขายังมีรุ่นความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ด้วยนะครับ ชื่อรุ่นว่า ZTEC แอล สองศูนย์ห้า ปิดท้ายด้วยสายชาร์จครับ ZTEC รุ่น แซด ซี ห้าสองหนึ่ง ต้องออกเสียงว่า แซด ซี นะ ไม่งั้นจะต้องออกว่า ซี ซี มันจะเข้าใจยากมากเลยนะครับ นี่คือสายชาร์จ ยู เอส บี ที่มีให้เลือกทั้งแบบ C to C และ C to Lightning นะครับ มี สอง แบบให้เลือกเลย เป็นสายชาร์จที่รองรับกำลังไฟ หก แอมป์หรือว่า หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ รองรับการชาร์จสูงๆได้ แล้วตัวสายเนี่ยทำจากไนล่อนถักคุณภาพสูง แข็งแรงทนทาน หัวสายนะครับทั้งสองด้านเป็นโลหะเลยนะครับ แข็งแรงทนทาน ทนต่อแรงกระชาก ทนต่อแรงดึง ใช้งานได้ยาวนานหลายปีแน่นอนนะครับ ความพิเศษของสายชาร์จตัวนี้คือเขามีจอแสดงผลกำลังไฟที่คุณกำลังชาร์จอยู่ด้วย นี่คุณสามารถดูได้เลยนะครับว่าตอนนี้คุณกำลังชาร์จไฟอยู่ที่กำลังไฟเท่าไหร่ โอ้โห มีจอบอกด้วย เจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วก็รองรับมาตรฐานการชาร์จนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Quick Charge หรือว่า Power Delivery นะครับ แล้วทีเด็ดของสายชาร์จตัวนี้คือเขามีชิปเซ็ตครับที่ชื่อว่า e-marker ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวควบคุมกระแสไฟให้เสถียรและนิ่ง ช่วยให้การชาร์จของคุณนั้นทำได้ดีมากขึ้นนะครับ สายชุดนี้สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ด้วย มีคุณสมบัติเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ถ่ายโอนที่ สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิตต่อวินาที สายชาร์จ ZTEC รุ่น แซด ซี ห้าสองหนึ่ง ราคาปกติ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ดูจากราคาของผลิตภัณฑ์ ZTEC แต่ละรุ่นที่เราบอกไปนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมพิจารณาแล้วคุณผู้ชมจะรู้ได้เลยว่าวัสดุที่เขาใช้สเปคที่คุณได้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ น่าหาซื้อมาใช้มากๆ แต่ในราคาที่เราบอกไปเนี่ยมีส่วนลดด้วยใช่ไหม นี่คือเรื่องสำคัญที่ผมต้องบอกคุณครับ ส่วนลดที่ว่านี้เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะ วันที่คุณดูคลิป เสร็จแล้วจะสิ้นสุดนะฮะ จะลดถึงแค่วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้น ปีหน้าเนี่ยไม่มีวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นปีนี้เท่านั้น <laughs> หาซื้อได้ที่ไหน หาซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขาครับ เว็บไซต์เขาคือ ซีเทคเว็บ ดอท คอม นะครับ เข้าไปสั่งซื้อกันได้ หรือถ้าคุณอยากจะสั่งซื้อผ่านทางแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ที่คุณคุ้นเคย เขาก็มี Official Shop นะครับ ทั้งบน Shopee Lazada หรือว่า TikTok Shop ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ บริการหลังการขายไม่ต้องห่วงครับ มีประกันแบบศูนย์ไทยอ่าแล้วส่งเคลมเนี่ยไม่มีการซ่อมนะครับ เสียเปลี่ยนตัวใหม่ทันที ประกันสูงสุดถึง สอง ปีสำหรับอุปกรณ์อย่างสายชาร์จ อะแดปเตอร์ชาร์จในรถ หรือว่าอะแดปเตอร์ใช้ในบ้าน อันนี้ประกันสูงสุด สอง ปี แต่ถ้าเป็น power bank จะประกัน หนึ่ง ปีอ่าสบายใจได้เลยครับ เสียไม่มีซ่อม เปลี่ยนตัวใหม่ทันที นี่คือ ZTEC ครับ ลองไปหาใช้กันดู